สองฝ่ามือเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของช่อง Me ซะป๊ะครับผมและนี่ก็คือรายการลุงกลางป่านะครับ อี พี ที่สามสิบสองน่าจะ อี พี ที่สามสิบสองแล้วนะครับอ่าผมเข้ามาหาลุงผายเพราะว่ามีคุณผู้ชมจากต่างประเทศนะครับได้ไหว้วานให้ผมนำอาหารแห้งต่างๆอ่ามาให้ลุงผายนะครับซึ่งอยู่กลางป่าเนี่ยเพื่อแกจะได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ในกลางป่านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหลวงพ่อที่อยู่กลางป่าก็ได้จาริกธุดงค์ไปต่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ในรัศมี สาม สี่ กิโลนี้นะครับในรัศมีสี่กิโลนี้ก็มีแค่ลุงผายนะครับที่อยู่กลางป่าเพียงลำพังคนเดียวแล้วก็มีหมาเจ้าดอกอีกหนึ่งตัวนะครับผมแต่ผมมาถึงแล้วลุงผายไม่อยู่นะครับแกน่าจะขึ้นไปบนเขาผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะนอนรอแกดีกว่านะครับต้องกางเปแล้วครับซึ่งเป็นเปมุ้งนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ายุงมันเยอะมากนะครับผมไปเลยครับ เวลาเข้าป่าที่มันมีความลึกเกิน สองถึงสาม กิโลขึ้นไปเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ไกลนะครับแต่ว่าเผื่อฉุกเฉินเนี่ยผมจะพกเปมุ้งไปด้วยตลอดนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเราก็สามารถออยู่ในป่าได้โดยไม่ถูกยุงกัดนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะกางให้คุณผู้ชมดู วิธีก็คือเราจะผูกเชือกเปเข้ากับเสาทั้งสองต้นนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับผมนอนรอลุงผายมาได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับหลับได้เป็นตื่นนะฮะ แต่แกก็ยังไม่มานะครับสงสัย จะลงมาตอนค่ำนู่นมั้งวันนี้ครับ ไม่รู้ว่าเราจะรอแกไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คงจะต้องเอาของวางไว้แล้วก็เขียนโน้ตไว้แล้วก็ อ่าเราก็จะต้องออกไปก่อนนะครับเนาะเพราะมันค่ำเดี๋ยวฝนตกฟ้าร้องแล้วก็ ต้นไม้หักอะไรอย่างนี้มันอันตรายนะครับ เปลี่ยนใจแล้วครับคุณผู้ชมไม่รอแล้วเดี๋ยวตามขึ้นไปหาลุงผายในป่ากันดีกว่านะครับ ครับผมคุณผู้ชมอ่าหลังจากที่ผมเข้ามาหาลุงผายนะครับ แล้วก็ นอนเล่นบนเปลมาประมาณสักหลายชั่วโมงนะครับ <laughs> ตอนนี้ลุงผายก็ลงมาแล้วนะครับผมอ่ามันมี เอฟ ซี จาก อันนี้ต่างประเทศเนอะ นี่นะอ่าได้ไหว้วานนะครับ
อ๋อ
ให้ผมไปซื้อเอา
อันนี้ทางเพศ
ต่างประเทศจากฮ่องกงอะ อ่าเนี่ยคน ว่าเออเผื่ออาจารย์ไปชลบุรีเผื่อลุงผายแบบมียังกินเนี่ยกะ
เออเออเออ
ซื้ออาหารแห้งมาแล้วไปให้แกห้องไงกะ ก็เลยผมตะว่าไปเมืองไงกันลวดซื้อลวดอย่างมาไงกะ
อ๋อ ครับ
อันนี้จากต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมีหลายอย่างครับ
ครับ
อันนี้เส้นวุ้นเส้นนะครับผมเป็นวุ้นเส้นแห้งซึ่งมันสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับผมแล้วก็มีอาหารแห้ง หลายอย่างหลายอย่าง อุ๊ย หมด นั้นบะหมี่
อันนี้ มะหมี่
ปลากระป๋องนะครับผม
มาม่า
เผื่อฉุกเฉินนะครับผม แล้วก็มีโอ้นี่ไม่ใช่เนี่ยของผมมันติดมา <laughs> อันนี้เก็บก่อนนะครับผม
โอ้
แล้วก็ มีอุ้ย มีเต้าเจี้ยวกะปิเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับ
โอ้ โอ้
ขนาดเน็ต
เนี่ยเล็กแท้ เนี่ยเกี่ยวเข้าสุดยอดเลย
อันนี้เป็นขนมถั่วตัดนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีตัด
ผมจะบอกเทคนิคให้นะครับ ขนมถั่วตัดเนี่ย
ตัวที่สอง
เราเอา พริกขี้หนู
ครับ
พริกขี้หนูกระเทียมนี่นะ
ครับ
ตำตำตำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เอาเอาเนี่ยเข้าตำตำตัวแล้วบีบมะนาวใส่โอ้สุดยอด
ยอดพอกะโอ
โอ้เน็ต้พวกท้องน้ำพริกถั่วตัด ผม
อ๋อ
ผมไปอยู่ชลบุรีแล้ว คนที่ปุ่นมันทำให้ดูไง ลองกินโหเหมาะเฮ้ย ก็เลย
หอมหอมหอมขาว
หอมขาวพริกขี้หนู
เออ
ตำตำตำแล้วก็เอาถั่วตัดนี่ตำด้วย
เออ
เดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่โอ้สุดยอดเน็ตกินกับข้าวนี่เน็ต
ฮัลโหล อืม
นี่ครับนี่ไงนะ
โอ้
อือหือ มันคือเห็ดอะไรครับคุณผู้ชมกินได้วะนี่
โห ไปกินไปเลยได้เด้อ
โอ้โหครับ
เบื่อเด้อ
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
มันเป็นเฮ็ดอย่างพวกนั้นเนี่ย
อันนี้ออกข้างๆบ้านลุงผายเลยนะครับ
อันนี้เลยอันอันอัน
ออกใต้ถุนบ้านเลย
อันนั้นลูกมันอะไรนะลูกมันอะนะ
อ๋อมีมีดอกน้อยด้วย มันคือเห็ดอะไรครับคุณผู้ชม
ดอกใหญ่อะ ใหญ่มากแล้วครับ
ผมไม่เคยเห็นนะครับ ดอกเบลเลอร์เลยครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือประมาณ สองฝ่ามือเนาะ สองฝ่ามือได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอะไรแล้วกินได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมรู้จักคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ลุงผายมันกล้ากินนะ
อืม
ผมก็ไม่กล้า <laughs> อันตรายมากครับผม
บักก็บักก็หัน คือหันเลยเนี่ย
อัน เห็ดไหนที่เราไม่ชำนาญก็อย่ากินนะครับ อย่าไม่ควรเสี่ยงกับมันนะครับผม
หมูมัน
เห็ดออกใกล้ๆที่ลุงผายอยู่เลยนะครับ เห็ดอย่างก็
เฮ้ยแดงนะหมวยนะ
อ๋อ เห็นหรือเปล่าครับคุณผู้ชม มีเห็ดอยู่ข้างล่างนะครับ ออกใกล้ๆเลยนะครับผม ใกล้ๆบ้านลุงผายครับ เห็ดแดงน้ำหม่อยเนาะ
เป็นน้ำหน่อย
กินได้นะครับอันนี้กินได้ แต่เราไม่เอาไปนะครับเก็บไว้ให้ลุงผายนี่แหละ ครับอ่านี่คงจะเป็นอีกหนึ่งคลิปเดียวนะครับที่เราจะได้เข้ามาหาลุงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปชลบุรีแล้วนะครับผม ก็ต้องรอกลับมาอีกรอบนึงครับถึงจะเข้ามาหาลุงได้นะครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวคงจะต้องพับเปแล้วล่ะครับผม ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมเข้ามาหาลุงผายนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะเดินทางไปช่วยงานกฐินที่ชลบุรีนะครับผมซึ่งก็คงอีกหลายวันนะครับที่อ่าเราจะได้กลับมาที่ลุงผายอีกครั้งแล้วก็หลวงพ่อที่อยู่ในป่าตอนนี้ท่านก็เดินทางจาริกธุดงค์เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุงผายก็อยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ในป่า ก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
เดี๋ยวมันแตกนะ
อ๋อหมายถึงกระบอกกระบอกอันเดียวนะ
เดี๋ยวเนี่ยสิบวันเนี่ยมันยัง
อ๋อสามารถต้มได้หลายรอบกะ
สิบวันเนี่ยบ่เนี่ยบ่แตกจ้ะ
อ๋อผมนึกว่าต้มแค่รอบเดียว
เออ
อ๋อ
บ้างอย่างเงี้ยใครเลยอ่ะ
แต่บ่หัว
บอกว่า
เออ
ถ้าเขาพ่อเขาจะเอาหลูไปโจรมันก็แล้วกันละ
อ๋อ
ถ้าหลูโจรไม่ได้
ลุงผายแกจะต้มกาแฟนะครับคุณผู้ชม แกใช้กระบอกไม้ไผ่ ซึ่งตามความเข้าใจของเราก็คิดว่ามันต้มแค่รอบเดียวแล้วก็ไม้ไผ่นั้นก็จะเสียไปเนาะแต่ว่าลุงแกบอกถ้าถ้าเราไม่ทำให้หมายถึงว่าเราไม่เอาของแข็งไปเขี่ยหรือว่าเอาไปทิ่มใส่อ่ากระบอกมันเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ประมาณสิบรอบนะครับในการต้มนะครับสิบรอบเลยเหรอ ต้มได้สิบรอบเลย
อันนี้ อีกครึ่งเดือนนะครับเนี่ย
อ๋อ
อีกครึ่งเดือนเลยเนี่ย
หมายความว่ากระบอกเดียวเนี่ย
กระบอกเดือนเนี่ย
ต้มต้มได้ประมาณ
ครึ่งเดือน
ทุกวันทุกวันนี่นะอ๋อผมเข้าใจว่ากระบอกเดียวก็ใช้ได้ครั้งเดียว
ครับผม วันกี่วันกี่สักก็แล้วแต่เขาจะ จะไปเอามันไปโจรมัน
อ๋อห้ามเอาไม้ไปทิ่มใส่มัน
เออที่มันมาได้ ก็เดี๋ยวโพ่ละ
แต่ว่าถ้าถ้าเราถ้าไม้แบบทิ่มใส่นี่คือว่าอยู่ได้เรื่อยๆเลย
เยอะได้เลย
โอเคครับ
ก้อยเอาวางวางถ้าไม่บางนะ
ครับ
เออก้อยวางเลย
เหมือนอยู่ก็มันจะเดือดเนาะ
โอ้ถ้ามันเออนี่มือกะ
อ๋อ
อันนี้ฮะ อันนี้มัน มันแตกไปไหน
อ๋อนี่นะครับ
มันมันมันน้ำมันแห้ง
อันนั้นเป็นกระบอกเก่าที่ลุงใช้นะครับ
เนี่ยนะถ้าน้ำมันถ้ามันแห้งน้ำมันแห้งพื้นน้ำแห้งถ้าน้ำแห้งไม่จะแตกกว่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นี่หาบ้างเลยแหละ นี่ได้ไปเกินเดือนแล้วเนี่ย
อืม กระบอกไม้ไผ่นะนะ
ครับผม
กระบอกเดียวนะครับสามารถใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนนะครับ
เนี่ย
คือผมเข้าใจมาตลอดว่ากระบอกหนึ่งก็สามารถต้มได้ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชม
ได้ไปครึ่งเดือนแล้ว
ลุงอยู่ร่วมกับป่าได้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ
เพราะเขาจะเพื่อจะเพื่อได้น้ำได้ได้ขาด
ถ้าน้ำแห้งก็
เออ
ไหม้อะเนาะอ๋อ
ไม่อ่ะ คือน้ำมันขาดถ้าน้ำ เขาทำมันบางไงนะ
อ่า
ตั้งกับเดียวน่ะเดียวปัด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 
เดี๋ยวอ๋ออันนี้เป็นกระบอกไม้ที่ลุงกำลังต้มนะครับคุณผู้ชม อันเก่านั้นความจริงมันยังใจได้อยู่นะครับแล้วก็ที่นี่
ได้อยู่มันแตกแตกเลย
อ่าไม้ไปทิ่มโดนมันก็เลยแตกนะครับลุงบอกว่าถ้าสมมุติว่า อ่าบะหมี่ของแข็งอย่างไปทิ่มโดนมันเนี่ยมันจะบ่หัวนะครับสามารถต้มได้เรื่อยๆแบบว่ากระบอกนี่บางเหมือนเหมือนเปลือกไข่เลยลุงบอก
บอกว่า มันไม่ใครอ่ะเออ
<laughs> เหมือนเปลือกไข่เลยว่ะ มันน่าเชื่อว่าคนที่อยู่ในป่านะครับ แล้วก็อยู่กับไม้เยอะแยะมากมายเนี่ย จะใช้วัสดุให้คุ้มค่าได้ขนาดนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเผาขว้างเผาขว้างเลย <laughs> ลุงผายบอกว่าแกจะเอาไม้ไผ่นะครับ มาต่อเติมอันโต๊ะกินข้าวที่เขานั่งอยู่เนี่ยครับผม เนี่ยโต๊ะเนี่ยครับลุงผายก็จะต่อเติมที่หลังออกมาแหมนะครับคุณผู้ชม
ฉันว่านะ
แกไปเอาไม้ไผ่มา
อาจารย์
ฮะ
เฉยต่อที่ที่นี่นะกว่าว่าได้ขอ อาจารย์เอาไว้ยิ่งเส้นคืน
เต้นเหรอ
เออเต้นนะ ได้ลงถึงนี้ลงมา
อืม
แต่คุณลงขึ้นมาได้ระดับเดียวกันหมด ที่ผมคนตู้อย่างเงี้ยได้วัดแล้วเว้ยที่ก็มา
อ๋อ
เฮ้ยได้แต่เราจะพูด ลงถึงนี้มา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 เพลงนี่
อันนี้มันสูงล้ำเหรอ
ถึงลำ
อ๋อ โอเคนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ เพราะว่าอ่ากำลังใจของเราก็มาจากยอดไลค์แล้วก็ข้อความที่คุณผู้ชมคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนี่สำคัญมากนะครับ กดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เวลาเราลงคลิปต่างๆท่านก็จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีครับ